สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาทำกราโนล่านะครับผมแล้วก็กับน้ำเต้าหู้เมล็ดแมงลักนะครับผมคลิปที่แล้วเราบอกว่าเป็น น้ำเต้าหู้งาดำไม่ใช่นะครับมันเป็น น้ำเต้าหู้ผสมเมล็ดแมงลักนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมเรารู้สึกว่า เอ้ย มันอร่อยว่ะมันตอบโจทย์กว่าการกินใส่โยเกิร์ตกับนมนะครับเราก็เลยเอานี่มาใส่นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยนะครับเรารู้สึกว่ากราโนล่านะครับผมมันทำให้อิ่มท้องเนี่ยครับ แต่ก็อยากรู้นะครับแบบบางคนก็กินไม่ได้ใช่ไหมบางคนว่ารู้สึกว่าเข้าแล้วออกเลย ตอนแรกวันแรกที่เรากินนะครับผมแล้วก็เกือบเข้าแล้วออกเลยเหมือนกันเพราะว่าตอนเราใส่เราใส่นมลูกพรุนนะครับผมมันก็เลยไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ไม่ค่อยตอบรับเท่าไหร่แต่พอครั้งคลิปล่าสุดนะครับที่เราทำนะครับเราใส่เป็นน้ำเต้าหู้เมล็ดแมงลักครับผมพอกินเอ้ย อร่อยว่ะอยู่ท้องด้วยแกะเอาพอที่เรากินไหวนะครับผม เราจะกินเป็นมื้อเช้ามื้อแรกนะครับ นี่ครับผม ส่วนคนที่อยากถามว่ามีวิธีลดน้ำหนักยังไงนะครับ เดี๋ยวเขามาทำคลิปแยกนะ ที่ลดจาก หนึ่งร้อยสิบห้ากิโลเหลือ หกสิบแปด หกสิบเจ็ดกิโลปัจจุบันนะครับ นี่ครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเต้าหู้ครับผม ต้องเขย่าก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆเท ใส่ในน้ำของเรา เอ้ยใส่ในกราโนล่าในถ้วยของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอ้โห ค่อยๆ เท่ากับ ประมาณนี้ครับผม ไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นใช่ไหม ก็ พยายามให้กราโนล่านะครับผมลงไปในน้ำเต้าหู้นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าตอนนี้เราแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ มันจะนุ่มกำลังดีครับผม แล้วก็ ไม่แบบ ไม่ทำให้ติดคอเท่าไหร่ครับ ประมาณนี้นะครับ แต่เหมือนพรุ่งนี้ต้องใช้พลังงานเยอะหน่อยนะครับ ขอเพิ่มหน่อยดีกว่า แต่ไม่อยากอ้วนไง เอาอิ่มแล้วกัน ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ใส่น้ำเต้าหู้ลงไปนะครับ ให้มันท่วมๆหน่อยๆนะครับ ไม่ต้องท่วมเยอะนะครับผมพอท่วมหน่อยๆก็พอ ประมาณนี้ครับผม แล้วเราก็จะซีลไว้ในตู้เย็นนะ เดี๋ยวขอซีลกันนะครับ แล้วเราก็ซีลเสร็จแล้วนะครับผม เตรียมใส่ตู้เย็นนะครับ เราเหลือน้ำเต้าหู้มานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเอาไว้เทราดเพิ่มพรุ่งนี้อีกนิดนึงครับผม เอแล้วก็ตื่นมาแล้วนะครับผมนี่ที่เราทำไว้เมื่อคืนนะครับ เราแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับผม แล้วก็แล้วก็เตรียมนี่ที่เหลือจากเมื่อคืนมาด้วยนะครับ ขอแกะกันนะครับ อุ้ยเป็นอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเราตักกินเลยนะครับ อืม นี่ครับ มันก็จะหนืดๆนะครับ แล้วก็นุ่มๆครับผม เดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยใส่น้ำเต้าหู้เพิ่มนะครับ